เขาเนี่ยยิงไปได้ ตัดภาพมาตรงนี้ทางด้านของวาเลนเนี่ยยังไม่ปล่อยมือแล้วเป็น double knock ของวาเลนวาเลนได้ทางด้านของอควาซิกมาอีกหนึ่งแล้วปากระพงไปหันไปยิงทางด้านของเบนซ์แล้วเก็บเบนซ์ไปได้สำหรับทางด้านของไลสาระด้านหน้ามีทางด้านของข้าวต้มมัดมีไฟดักขวาไว้หนึ่งลูกแล้วติดไฟเรียบร้อยเลยเก็บ triple kill สำหรับทางด้านของ ดี จี เอ็กซ์ วาเลนครับตรงนี้ แล้วขึ้นไปบนเขาไปเจอพีพีครับสำหรับทางด้านของปิโตอัลฟาแล้วหันขวามาเป็น Triple Nine ครับน็อกไปได้ตรงนี้เดินมาขวามิสเตอร์เพอร์เฟกต์จะโดนน็อกแล้วโดนปาดหัวไปเพอร์เฟกต์กว่าครับแล้ว เอส แอล อาร์ สวนคืนมาจะได้ไหมบิ๊กบังไปได้ทางด้านของ พี พี ลัดคิวเป็นการน็อกนะฮะไม่ได้ลาดครับและสุดท้ายเป็นทางด้านของปินโตอัลฟายิงต่อเนื่องอีกหนึ่งคนครับอีกห้า kill ครับสำหรับทางด้านของ Triple Nine แล้วตัดภาพมาทางนี้เป็นทางด้านของ ดี แซด ทีมนะเลวนาร์ดเปลี่ยนกระสุนมาทันครับแล้วเปลี่ยนมุมมาโอ้ยตรงนี้สวยมากทางด้านของ โอ้ยคนไม้สำหรับทางด้านของซามิโนะแล้วเรียบร้อยกูบิ๊กบังได้ double knock ครับ แล้วไหลกันมาสองคนนี้ลัมเบอร์ตัดสินใจซ้ำ kill ก่อนซูก้าโดนเก็บ kill ไปขวามือมีนอตอีซี่ปาระเบิดมาตรงนี้น่าจะเห็นระเบิดลอยมาไกลๆแล้วครับ นอนรออยู่แล้วปาไฟเลยลงไปเนินด้านล่างตรงนี้ แล้วเดินมาสาดยิงเป็นทางด้านของมิสเตอร์สโมเกอร์แต่เป็นลัมเบอร์ได้น็อกแล้วเก็บ kill ไปได้ซามิโนะครับเหมือนจะชุบแต่ว่าไม่ทันแล้วครับเป็นทางด้านของมิสเตอร์สโมเกอร์หันมาเก็บ kill แล้วเรียบร้อยลัมเบอร์ปิดคนสุดท้ายของเอ ตัวยิงตัว on fire ของทีมปิโตอัลฟาแล้วยิงงัดหัวเรียบร้อยเป็น shutdown ครับน็อกได้แต่ลัมเบอร์ก็โดนน็อกลงไปเหมือนกันและกูบิ๊กบังครับส่วนทางด้านของทิปเปิลไนน์น็อกลงไปครับโอ้ยิงจากระยะไกลๆครับกูบิ๊กบังมิสเตอร์สโมเกอร์ไปน็อกทางด้านของเบนซ์ได้ไปอีกหนึ่งแล้วเปลี่ยนกระสุนมาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นชัดโดครับ เดินออกมาเปิดมุมตรงนี้เปลี่ยนกระสุนไม่ safe เท่าไหร่กระโดดลงมาเรียบร้อยอีกหนึ่งคนครับลัมเบอร์ ได้เห็น reaction นะครับตรงนี้ แล้วอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองของตารางของเกมที่แล้วเรียบร้อยเป็นกูบิ๊กบังโดนน็อกจังหวะใช้ option ครับแล้วปาดมาตรงนี้มิสเตอร์สโมเกอร์มิสเตอร์สโมเกอร์เปิดตำแหน่งไปแล้วมี flash pop ออกมาเรียบร้อยไหมติดแฟดไม่ติดเอาแต่ตัวเองติดแฟดเองจังหวะที่โผล่ออกมาดูครับมาได้แล้วแฟดข้ามตรงนี้ไปตรงนี้ติดแฟดเอาจะกลายเป็นทางด้านของมิสเตอร์สโมเกอร์ปิดทางด้านของเฟิร์สไปได้ร้อยเป็น พี พี ครับ ยิงไปได้แล้วปาดมาตรงนี้เอา double knock เฉยเลยครับวิ่งเข้ามาลายเดียวกันตรงนี้ ด้านบนมีอยู่หนึ่งคนครับ แล้วออกมาปาดไหมจะโดนยิงหลังไหมตรงนี้ตัดสินใจปาดเอาแล้วได้มาเป็น triple knock ครับ และตรงนี้ของยัง on fire อย่างต่อเนื่องครับสำหรับทางด้านของเบนจากปินโตเฉพาะกิจโดนน็อกไปก่อนครับสโนกีฟโดนน็อกไปตรงนี้ก็ช่วยยากแล้วฮะขวามือเบนยิงฟรีๆใส่ทางด้านของ ได้ไหมแล้วขวามือยิงมาอีกครับเรียบร้อยครับไปโฟกัสตัวไกลแล้วฟาดปาดมาได้ครับ เห็นครับและเรียบร้อย on fire จัดจัดครับสิบ kill ครับสองคนของปิ่นโตอัลฟาสิบเอ็ด kill ในมือปิดทางด้านของเฉพาะกิจออกไปแบบที่สิบสามครับของห้องน้ำอยู่ไม่รู้ว่าเขาตายไปหรือยังนะครับตรงนี้ แต่ว่าเดินลักไก่มาตรงนี้โดนไปแล้วเรียบร้อยเลยครับให้สามเม็ดแล้วเม็ดสุดท้ายเนี่ยเข้าหัวอีกแล้วครับ หลายน่องเกมมิ่งครับลักไก่เดินมาอีกแล้วเดโมนิก เดโมนิกขออีกทีไหนขอดูความแม่นหน่อยแล้วเรียบร้อยมันแม่นนัดสุดท้ายจริงๆเข้าหัวอีกแล้วครับ ส่วนคืนหมวกฟางดอนได้ทางด้านของหมวกฟางเก็บคิวไปตรงนี้ปาดมาแต่ซ้ายไม่ไหวจริงๆเป็นทางด้านของซิกแมนซิกแมนขึ้นคิวแล้วปาดสวยๆเป็น double kill ของซิกแมนครับอย่าง ที ที ต่อด้วยนะครับแล้วปาระเบิดสวยงามมากๆซิกแมน นี่มีแฟดแฟดเข้าไปก่อนหนึ่งลูกครับ แล้วคนสุดท้ายเป็นทางด้านของเฟรดี้ ปิดทางด้านของปากระพงคนเนี่ย เกมเปลี่ยนนะครับผมบอกเลยแล้วสลีปเดดแมนครับปั๊มยาขึ้นมาได้ทันจังหวะที่ชาวตี้อ้อมซ้ายมาตรงนี้สองคนไหวไหมเรียบร้อยสลีปเดดแมนโดนน็อกเฉยเลยแล้ววิสกัสพยายามจะเคไมโดนยิงตกรถคืนไปครับแล้วโดนเก็บ kill ไปตรงนี้แล้วเรียบร้อยสลีปเดดแมนโดนวิสกัสเก็บ kill ไปแล้วจะพีไฟเข้ารถครับเรียบร้อยชาวตี้โดนน็อกไปตามไปอีกหนึ่งคนจากหนูหิน เรียบร้อยจ้าลูดิกโดนสวนคืนจากทางด้านของเชอร์ร็อก เชอร์ร็อกตัดสินใจลักไก่มาแบบนี้ จะโฟกัสมุมเดียวกันไหมแล้วเรียบร้อยซิซิเลียนน็อกหนูหินได้แต่ว่าเชอร์ล็อกก็โดนสวนขึ้นไปเหมือนกันคนเดียวตรงนี้เป็นซิซิเลียนกับจันนิโดซ่าแต่ว่ามุมของ โอ พี สปอร์ตสวยกว่าเปลี่ยนมาเป็นทางด้านของแบริวเม็ดเดียวกะจะวัดสุดวัดสุดเรียบร้อย โอ พี สปอร์ตจันนิโดซ่าครับปิด สิบหก kill ในเกมที่สองไปได้สำหรับ โอ พี อี สปอร์ต ลุกลงมาหาเพื่อนทางด้านล่างแล้วจะตัดเลยไหมเนี่ยปีใส่บันไดแล้วเรียบร้อยนะสุดท้ายพอดีครับถอนสะโพกมาแล้วโดนน็อกไปแล้วเรียบร้อยไหมยังไงดีเฉาก้วยเฉาก้วยเฉาก้วยพยายามจะวัดเฉาก้วยสิบแปด สิบแปดแต่ว่ามีแฟดปาไปให้เพื่อนและเรียบร้อยเลยครับยูซี่ของหมวกฟางครับลูดน็อกไปต่อดีครับ เค เอส ขออนุญาตทีมบ้านหลังนี้ต่อแล้วการโมเอนซี่ครับตกรถน็อกลงไปและตรงนี้ตัดส่วนน็อกคืนมาเป็นลีเอมแล้วไม่ไหวครับโฟกัสก็ไม่ไหวเลย ดักโอ๊ตคนเดียวดักโอ๊ตจุกมาตรงนี้ตรงนี้กลายเป็นว่าทางด้านของ ที ที ออกไปก่อนแบบที่สิบสองครับจากทางด้านของ ดับเบิลยู เอ็ม อาร์ แล้วไหวไหมดักโอ๊ตเนี่ยปาดวัดสุดมาแล้วเหมือนจะโดนล้าจากทางด้านของไกลๆแล้วด้านบนแล้วขวามือยิงเรียบร้อยซินดิเคตปิดทางด้านของ เค เอส ที่ร้อนแรงนี่ออกจะเอาระเบิดแต่ว่าตรงนี้ยิงไปไม่โดนใครไม่มีใครน็อกเลยครับแล้วปาแกเนตเข้าไปในแรงอีกหนึ่งลูกแต่ว่าไปหาเพื่อนเอาแต่ว่า ทรงพลครับโดนน็อกไปจากระเบิดของเขาครับและนี่ฮะ ฟอลโล่ช็อตตามมาโดนทางด้านของเออร์ซีว่าไปอีกหนึ่งคนโซแนนซี่ครับปาระเบิดดักขอบและฟลิปเดนแมนได้แจ็คกี้แจ็คกี้โดนน็อกแล้วแจ็คกี้โดนเก็บ kill ตรงนี้ปิดไปเป็นทางด้านของซินดิเคตออกแบบที่เจ็ดครับสวยงามสำหรับทางด้านของหนูยี่ ป่าสามตรงนี้เปิดประตูมา แล้วตัดได้หนึ่งคนแล้วตัดสองเฉย double knock ครับแล้วตัดสินใจปัดปิดสามโมอินซี่เก็บ triple kill อีกแล้วครับ มี damage เพิ่มเติมแล้วเดฟเดฟกระโดดมาตรงนี้เหมือนจะเห็นปาแฟดเข้าไปมีประตูเปิดมาแล้วติดแฟดออกมาเรียบร้อยอิงโดนน็อกครับแล้วปาดมาเดฟเดฟโดนปิด double kill ของ smoke ปิดซ้ายไว้แต่ซ้ายมือเนี่ยเขาวิ่งมาแล้วขอยิงฟรีๆใส่ทางด้านของนาบีเรียบร้อยได้เป็น double knock แล้วจะเปิดทิปจะไหวไหมเนี่ยฮะยังดีครับเดฟครับยิงไม่ทันครับมีคนมาช่วยก่อนแล้วฟุกกี้ครับเรียบร้อย อาร์ วี E Sport ปิดทางด้านของซีคอยออกไปรวดเดียวไปดับที่สิบหกเลยครับแล้วสติลไฟไปได้ทางด้านของคาราเมลน็อกไปเชอร์ล็อกพยายามจะยิงสู้อยู่แล้วเรียบร้อยวิดการ์ดได้น็อกทางด้านของ เจ พี จี เหลือคนเดียวครับเป็นซีเรียตรงนี้โดนล้าน kill แน่นอนจากเลนเจอร์แล้วเรียบร้อยเลนเจอร์ได้ kill ครับแล้วโฟกัสเนี่ยไหลวงตายไปแล้วสติลไฟไปได้คาราเมลเก็บ kill ไปได้สลิปเดดแมนได้รีเนมครับเก็บ kill มาและสุดท้ายเป็นทางของ เจ พี จี ออกไปแบบที่สิบสี่ของเขาหรือเปล่าครับ นี้ขวามือเป็นกู๊ดไนท์เดินตัดมาแล้วสวยงามมากๆกาโซ่ครับ แล้วจะเอาวัดสุดใส่ทางด้านของไอตินสวยได้เป็น double knock ของเขาครับขวามือเดินมาครับปาดได้แล้วไม่ได้ครับเป็นพีทมาปิดแชมป์เกมที่สามไปครับ แล้วปาไฟเข้ามาเอ้ยปาไฟประตูแตกเลยเหรอครับแล้วยิงฟรีๆแบบนี้แต่กลายเป็นว่าไอตินเขาแม่นกว่าครับยิงเข้าหัวทางด้านของสบวงมาและสวนน็อกไปคืนไปเหมือนกันครับเหลือกันหนึ่งต่อหนึ่งครับโรสเซนกับอีมี่โรสเซนกับอีมี่ครับเมื่อกี้มีหนึ่งทีมออกไปแล้วนะครับแต่ตัดสินใจเดินกลับมาแล้วเขาออกมาปาดเรียบร้อยครับเชิงทางด้านของอีมี่ดีกว่าแต่ว่าเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นสำหรับทางด้านของจิตไปเห็นทางด้านของกาโซยิงฟรีๆเรียบร้อยเป็นโฟกัสได้ kill แล้วโฟกัสคนสุดท้ายไหวไหมไม่ไหวหรอกครับตรงนี้ยังไงดีจันลูดิกเม็ดเดียวตรงนี้ไม่ได้ลั่นไฟครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วครับตรงนี้ครับโอ้โหสัตว์กระหายเลือดโอพีสปอร์ต แฟดยังไง ยึดกัดแล้วเอากระทะปาโอ้โหตรงนี้คอนเทนต์เหลือเกินครับ โอพีสปอร์ตปิดแชมป์ในเกมสุดท้ายของเราไปได้ครับหก kill ใน map มิรามาครับ map สุดท้ายของสัปดาห์ โอ้โห